ที่ผมเคยเจอนะก็คือเหมือนแบบสร้างบ้านไม่เสร็จแต่ช่างหน้างานมาขอเบิกเงินค่าแรงไปก่อนเพราะว่าจะต้องไปจ่ายคนงานพอเราให้เบิกไปปุ๊บเขาก็หนีไปทั้งแคมป์เลย
Fastwork Podcast
FAST LAW กฎหมายย่อยง่ายสำหรับฟรีแลนซ์และผู้ประกอบการ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ FAST LAW นะครับกับผมทนายโจจากเพจทนายตัวแสบนะครับวันนี้มาคุยกันในแง่ของถ้าเราเป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยมีปัญหาเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างสำหรับในการที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากฟรีแลนซ์แล้วกันหลายคนน่าจะเคยเจอครับก็คือกรณีที่มีการส่งมอบงานแล้วแหละจากเหล่าผู้ว่าจ้างทีนี้ปัญหาคืองานที่มันส่งมาเนี่ยมันมีความชุ่ยมีความแย่ในเนื้องานอยู่ที่ผมเคยเจอแล้วมีปัญหาก็คือด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยอารมณ์แบบอยากได้งานเขาดันไปเซ็นรับมอบงานมาแล้วมาเจอว่างานมันไม่โอเคแต่เงินก็จ่ายเขาไปแล้วด้วยเนี่ยพอจะไปตามเข้ามาแก้งานเนี่ยตอนนี้เกิดความยุ่งยากแล้วเพราะว่าฟรีแลนซ์ก็จะชอบอ้างว่าก็พี่เซ็นรับงานผมไปแล้วครับผมจะต้องมาแก้อีกอะไรประมาณนี้ครับถ้าแนะนำเนี่ยก่อนจะเซ็นรับงานหรือตกลงรับงานโดยการพิมพ์เป็นข้อความหรือยังไงก็ตามเนี่ยอยากให้ลองตรวจเนื้องานก่อนดีๆไม่ว่าจะงานที่คุณจ้างให้ทำจะเป็นงานอะไรก็ตามเพราะว่าถ้าคุณเซ็นรับงานไปแล้วโดยที่คุณดันไม่ตรวจสอบก่อนเนี่ยทางฝั่งเหล่าฟรีแลนซ์หรือผู้รับจ้างเนี่ยเขาก็มีข้อต่อสู้ได้ในศาลส่วนหนึ่งว่าก็พี่ตรวจรับงานไปแล้วถือว่าพี่ยอมรับงานไปแล้วประมาณนี้ครับก็กลายเป็นเราเนี่ยที่ต้องเหนื่อยว่าทำไมถึงยอมเซ็นรับไปตอนนั้นเซ็นเพราะอะไรหรือในบางเคสแย่ที่สุดก็คือเรียกร้องอะไรจากเขาไม่ได้แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่น่าจะเจอกันบ่อยๆก็คืองานที่มันส่งเนี่ยมันช้าเกินกำหนดที่เราตกลงกันไว้ในสัญญากรณีแบบนี้ถ้าสมมติเรายังอยากจะได้เนื้องานชิ้นนั้นอยู่จากเขาในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเราสามารถที่จะถ้าเรายืดหยุ่นเวลาให้เขาไปแล้วนะเราอาจจะภาษากฎหมายเขาเรียกสิทธิยึดหน่วงในการที่จะระงับการจ่ายค่าจ้างไว้ก่อนถึงแม้มันจะถึงคิวให้จ่ายแล้วก็ตามเช่นสมมติมันตกลงเงินจ่ายวันที่30ตามสัญญาแต่เผอิญว่าวันที่30งานยังไม่เสร็จแล้วมันล่าช้าออกไปแต่เราดันไปบอกว่าไม่เป็นไรขยายให้อีก5วันแต่เงินเราก็มีสิทธิ์ที่จะโฮไปก่อนถึงฟรีแลนซ์จะอ้างว่าบิลที่พี่ต้องจ่ายแล้วเดี๋ยวงานผมส่งทีหลังแต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะระงับการจ่ายค่าจ้างมาก่อนเพราะถือว่าเขาไม่ได้ทำงานเสร็จตามสัญญาถึงแม้จะมีการขยายระยะเวลาโดยที่เรายินยอมก็ตามคือเรื่องการที่เราไปตกลงขยายระยะเวลาให้เขาอะครับในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยบางคนก็จะพูดปากเปล่าซึ่งอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาที่ผมเคยเจอเคสที่มาปรึกษาเนี่ยเวลาที่ผู้ว่าจ้างไปขยายระยะเวลาให้เขาโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมามันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงในการที่จะไปเอาผิดเหล่าฟรีแลนซ์หรือผู้รับจ้างเนาะถ้าให้แนะนำได้ครับสมมุติกลุ่มไลน์ช่วงนี้นิยมกันใช้กลุ่มไลน์ในการดีลงานนั้นๆอาจจะพิมพ์กันลงไปในกลุ่มไลน์ว่าพี่ขยายระยะเวลาให้ถึงวันนี้นะหรืออาจจะเป็นอีเมลไหม confirm กันหรือถ้างานนั้นมันเป็นงานใหญ่แล้วมีสัญญาอยู่ผมก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำเป็นเอกสารแนบท้ายเข้าไปประมาณนี้ครับผมที่ผมเคยเจอนะก็คือเหมือนแบบสร้างบ้านไม่เสร็จแต่ช่างหน้างานมาขอเบิกเงินค่าแรงไปก่อนเพราะว่าจะต้องไปจ่ายคนงานพอเราให้เบิกไปปุ๊บเขาก็หนีไปทั้งแคมป์เลยเนาะก็อยากให้ระมัดระวังกันอย่างที่ผมได้บอกไปประมาณนี้ครับพบกับรายการ FAST LAW นะครับได้ทุกวันพุธทุกช่องทางของ Fastwork Podcast สำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ